ฮัลโหล
เอ่อนี่คุณลูกค้ารออยู่ตรงไหนครับเนี่ยผมขับเข้าเส้นอักษะมาแล้วครับ
เอ่อ รออยู่ตรงเสาไฟค่ะพี่ เสาไฟกินนารีอะค่ะ
โอ้โหเส้นนี้มันก็เสาไฟกินนารีทั้งสายอะครับ
เออ จริงด้วย เออเออรออยู่หน้าซอยหกเลยหมู่บ้านมานิดนึงอะค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคครับได้ครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย นี่หัวหน้าหรือนกวะเนี่ย จิกกูจังเลย ฮัลโหลค่ะบอส อ๋อ ตอนนี้อยู่บนรถแล้วค่ะ กำลังไปแล้วค่ะ ค่ะค่ะทราบแล้วค่ะ ยังไงเออบอสบอกลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ หนูอยู่บนรถแล้วอีกแป๊บเดียวค่ะ ไม่เกินสิบห้านาทีค่ะ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ เฮ้ย หัวหน้าก็เร่ง ลูกค้าก็เรื่องมาก อะไรวะเนี่ย นัดอีกวันเอางานอีกวันอยู่ดีๆก็มาเร่งงานเฮ้ย วันหยุดก็ต้องมารีบทำงานส่งให้เนี่ยเฮ้ย ลมเสีย
เฮ้อเจออย่างนี้ก็แย่เนอะ เมื่อก่อนพี่ก็เคยทำงานประจำ เจอแบบน้องนี่แหละ หัวหน้าเจ้าอย่างนั้น ลูกค้าเจ้าอย่างนี้ เฮ้อเหนื่อย
จริงพี่ ทุกวันเนี้ยหนูว่าโคตรจะเบื่อเลย ที่ต้องมานั่งทำตามคำสั่งคนอื่นอยู่อย่างเงี้ย เคยคิดอยากจะลาออกเหมือนกันน่ะ แต่ก็ไม่รู้จะลาออกไปทำอะไร
โอ้ย มีเยอะแยะน้อง ดูอย่างพี่นี่ดิ ออกมา มาทำงานอย่างเงี้ย สบาย อิสระน้อง ไม่ต้องคอยฟังคำสั่งใคร
พี่พี่เดี๋ยวแยกหน้าแล้วพี่เลี้ยวซ้ายเลยนะ
เฮ้ยน้องแต่ว่า จี พี เอสมัน
เออพี่เชื่อหนูเหอะ อันนี้มันทางลัดเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นน่ะ เออพี่เนี่ย ใช่ใช่ แล้วเดี๋ยวพี่ชิดขวา ชิดขวาแล้วเห็นไหมทางกลับรถข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวกลับรถข้างหน้าเลย
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
แล้วพอกลับรถข้างหน้านะ พี่ชิดขวา ชิดขวา
อ๋ออ๋อ
อ่า แล้วเดี๋ยวไฟแดงเนี้ย พี่เลี้ยวขวา เนี่ยจอดข้างหน้าตรงเนี้ยพี่เนี่ย ตรงรั้วสีดำเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เนี่ยเห็นไหมมาถึงที่เดียวกันเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตาม จี พี เอส เป๊ะ
อืม
โอเค จอดตรงนี้แหละ ขอบคุณมากพี่ เออ จะว่าไป งานพี่เนี่ยดีจริงๆนะ ไม่ต้องทำตามคำสั่งใครจริงๆด้วยอะ ขอบคุณมากนะพี่